สวัสดีครับวันนี้ก็มีเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจังหวัดจันทบุรีนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นตุ๊กตาคู่นะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2511 นะครับวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3เหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เหรียญที่2นะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ แล้วก็เหรียญที่3จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญกระไหลทองนี่ ผิวใหม่เยอะนะครับเอาไปทำกระไหลทองใหม่กันเยอะนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ วิธีการดูก็คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวตัดจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ให้ดูเบสิกพื้นฐานก่อนละกันนะครับที่ใช้ดูเหมือนกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์นะครับจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับเส้นหน้าผากพวกนี้ต้องคมชัดนะครับตุ๊กตาคู่ ผากทั้งสองข้างนะครับมีความคมชัดนะครับ เส้นริ้วจีวรอะไรต่างๆนะครับ คมชัดหมดนะครับตัวหนังสือนะครับจะต้องเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ รูเจาะรุ่นนี้นะครับจะไม่ใหญ่นะครับเล็กๆแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ อักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ เป็นแท่งแบบนี้นะครับ รูเจาะนะครับเล็กมากนะครับรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับ รอยปิ้นแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ปิ้นขอบนะครับมากน้อยต้องมี มาดูเหรียญกระไหลทองกันบ้างนะครับ วิธีการดูเหมือนกันหมดนะครับพิมพ์หน้าเหมือนกันนะครับ พิมพ์ด้านหน้าเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวตัดนะครับตัวตัดจะ ไม่เหมือนกันนะครับ สักครู่นะผมหาไม้ก่อนนะ ไม้แหลมผมไปไหนแล้ว ขอใช้เป็นดินสอแล้วกันนะครับวันนี้ หาไม้แหลมไม่เจอ ตัวตัดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ จุดที่ผมใช้ดูนะครับ จะอยู่ช่วง 2 นาฬิกานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีตัดอยู่เส้นหนึ่งนะครับชัดๆ ที่นูนๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทองแดง ช่วงบริเวณ 2 นาฬิกานะครับ ตัวตัดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับเหรียญเขาค่อนข้างที่จะออกหิ่งๆนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะบางนะครับสำหรับเนื้อทองแดง อันนี้เป็นขอบตัดเนื้อทองแดงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ จุดที่ผมใช้ดูเลยนะครับ พลิกด้านซ้ายมือเรานะครับ เห็นไหม ตรงบั้งนี้เลยนะครับตรงช่วงนี้ ช่วง 10 นาฬิกาแล้วกันนะครับช่วง 10 นาฬิกานะครับ เห็นไหม จะมีบั้งนูนๆขึ้นมาเลยนะครับตรงจุดนี้ เหรียญอัลปาก้าค่อนข้างที่จะหนานะครับเหรียญค่อนข้างที่จะหนาเลย จุดนี้จะเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ดูได้หลายที่นะครับแต่จุดนั้นผมว่าเห็นชัดที่สุดนะครับ นี่เนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อไปนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูได้สองฝั่งนะครับ พลิกด้านซ้ายมือเรานะครับ ช่วงใกล้ๆเคียงกันนะครับช่วง 9 นาฬิกานะครับ จะมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับเด่นๆกว่าเพื่อนนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับ ส่องให้ดู อันนี้จุดที่1นะครับ ลักษณะขอบตัด เหมือนกันนะครับคล้ายๆทองแดงนะครับ คล้ายๆทองแดงเลยเหรียญจะบางๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่3 นาฬิกานะครับ ตรงนี้จะมี ร่องที่ตัดลึกลงไปนะครับอันนี้ก็เห็นชัดนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ ไอตัวไม้จิ้มมุมหาย ช่วงนี้นะครับเห็นชัดหน่อยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็แท้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับทั้ง3เนื้อ แล้วเราวิธีการแยกนะครับ เพื่อจะไม่ได้ซื้อผิดเนื้อผิดผิวอะไรนะครับ สังเกตที่ด้านหลังนะครับ ตรงยันตัวนี้นะครับ ตรงนี้ จะแตกต่างกันนะครับ ทั้ง3เนื้อเลย ให้ดูเนื้อทองแดงก่อนนะครับ เซฟรูปเก็บไว้เลยนะว่าเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงนะครับ ยันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ของเนื้อทองแดงนะครับ ของเนื้ออัลปาก้าก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับ แคปรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ เอาไปดูเปรียบเทียบกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นของกะไหล่ทองนะครับ ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวยันแบบนี้แล้วเป็นกะไหล่ทองก็ สันนิษฐานได้เลยว่าเป็น ผิวทำมาใหม่นะครับ ก็เป็นลงกะไหล่ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแยกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ มีพระรุ่นนี้นะครับสวยๆจำนวนเยอะๆนะครับ อยากจะปล่อยนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆสามารถส่งรูปส่งราคานะครับ มา ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ